ประมวลมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันโอ้เยอะแยะมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นที่ประเทศเวียดนามก็จัดที่เมืองโฮจิมินห์นะคะประเทศกาตาร์ที่กรุงโดฮาในแถบยุโรปก็มีเหมือนกันนะคะประเทศเยอรมันที่กรุงเบอร์ลินค่ะประเทศฝรั่งเศสก็จัดที่กรุงปารีสนะคะหน้าหอไอเฟลเลยส่วนที่สหรัฐอเมริกาจัดที่เมืองไมอามี่ที่ลอสแองเจลิสส่วนที่นิวยอร์กก็มีเหมือนกันนะคะแคนาดาเมืองริชมอนด์แล้วก็อียิปต์จัดที่กรุงไคโรนะคะไปปั่นกันในทะเลทรายนะคะก็ถือได้ว่ากิจกรรมครั้งนี้คึกคักมากพอสมควรทีเดียวนะคะปิดท้ายกันที่อังกฤษนะคะอังกฤษเขาจัดกันที่ลอนดอนทีนี้มีไฮไลท์น่าจับตามองอยู่ตรงนี้ค่ะเป็นบรรดานักเตะจากทีมเลสเตอร์ซิตี้นะคะสโมสรนี้คนไทยเป็นเจ้าของนะคะคุณวิชัยศรีวัฒนประภาเจ้าของกลุ่มธุรกิจ King Power ค่ะประธานสโมสรเมื่อวานนี้ไปจัดกันที่ลอนดอนนะคะนำโดยนักเตะชื่อดังเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเจมี่วาร์ดี้เป็นกองหน้าฟอร์มร้อนแรงที่สุดเลยบนเกาะอังกฤษเวลานี้เลยนะคะรวมถึงผู้จัดการทีมชาวอิตาลีอย่างคลาวดิโอ รานิเอรีนะคะร่วมกันปั่นจักรยานเมื่อวานปั่นกันที่สนามควีนอลิซาเบธนะคะเจมี่วาร์ดี้เนี่ยบอกว่าตัวเองเนี่ยรู้สึกปลาบปลื้มเนี่ยคนนี้ค่ะรู้สึกปลาบปลื้มนะคะกับความรักของคนไทยที่มีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมากเลยแล้วก็ตัวเองนั้นดีใจแล้วก็ยินดีที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งสำหรับกิจกรรมนี้นะคะนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นเองภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นนะคะ